สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะยิ่งค้นยิ่งเจอความแม่นนะ อันนี้ก็เป็นแต้มร้อยสิบหน่วยนะ อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับแต้มรวมร้อยสิบหน่วยเดินดีมากสามร้อยงวดไม่ผิด เอามาตัดลดต้นทุนซื้อลอตเตอรี่ เห็นไหมครับ ดิ่งตรงลงมาหนึ่งแต้มครับหวยออก ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเป็นสี่ สี่เจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งแต้มตรงเป๊ะครับ นี่ครับ สามร้อยงวดนะ นี่ เลื่อนลงมาแล้วครับสองร้อยสี่สิบเลยใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วครับ
นี่
แต้มนี้เอาไว้ใช้เล่นๆนะครับอย่าเอาไปใช้จริงจริง ถ้าผิดนะครับจน
ใช้เล่นเล่นแต่มันออกจริงครับ
ถ้าถูกก็รวยนะ เนี่ยตั้งสามร้อยงวดอาจารย์คำนวณมาได้ยังไง
เนี่ย สามร้อยงวดครับ
ก็จะประเมินผลเสร็จนะก็ เยอะนะ แต่งวดที่แล้วเนี่ยเอากันตรงนี้นะ ขออนุญาตชี้หน่อยนะครับท่านที่จะแคปหน้าจอนะ หนึ่งห้าเก้านะห้าแต้มนะออกห้าแต้ม ทำนายว่าเด่นห้าแต้มถูกต้องนะ วันนี้สามศูนย์แปด หนึ่งแต้มนะครับ หนึ่งแต้มนะ งวดนี้คืองวดวันที่ หนึ่งงวด คืองวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ตรงนี้ก็อย่าประมาทนะครับอาจจะเลื่อนไปนี่ไปนี่ ไปนี่ไปนี่นะครับ
แต่มันตรงที่หนึ่งแต้มครับสามร้อยงวดสามร้อยหนึ่งงวดต่อแล้วครับ
แค่ตรงนี้ ได้เลยนะ
งวดนี้จะได้เห็นหรือไม่ไม่มีใคร
ที่ดูไปนี่
พูดถึงเลยนะเงียบกริบแสดงว่าไม่ได้ดูกัน
แต้มนี้ได้
วันนี้อาจจะไม่ได้ลงให้ดูครับลงเฉพาะห้อง
แพ้
วี ไอ พี นะครับ
ขยับขอบมันจะไปดู
ของยาวใหญ่แบบนี้ ลงให้ฟรีไม่ค่อยมีคุณค่านะครับเดี๋ยวจะลงให้
ดูแต้มนะ ไม่ดูไม่ดู อยากจะดู
กับห้อง
ทำแต้มอย่างนี้
วี ไอ พี ครับ
ได้อารมณ์
อ่าจะเดินต่ออีกหรือไม่นะวัดดวงกัน ไว้ออกแล้วถึงจะรู้
แต่ตรงนี้ก็ไม่ดูหรอกเนี่ยพอแอนไม่ดูไม่เอา จะดูที่เหลือนี้ของเยอะ ใช่
อืม
ยังไง ของเยอะ หนึ่งสี่ศูนย์เก้าหกแต้มนะครับ ไอ้เอาไปตัดเล่นๆ
เนี่ยมันตรงที่หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มยาวมาตลอดเลย
ไปที่เหลืออยู่ ที ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์จัดจุดอาจารย์ก่อนหน้านี้
เนี่ยไปดูครับ อีพีสองห้าเจ็ดนะ
ไปดูหน่อย
เดี๋ยวจะมารูดไปดูใหม่นะ
ไม่มีโอกาสจุดไฟแล้ว
ตั้งแต่งวดที่หนึ่งนะนี่ปกเป็นอย่างนี้นะ
อาจารย์เตือนไว้ว่า ให้ดูอย่างเดียว ก็เสียวแล้วครับอย่าไปใช้จริงนะ แค่จับจับลูบๆพอดูแต่ตาก็ดีของใหญ่ แต้ม
เนี่ยครับ
ให้อยู่จุดศูนย์กลาง ก็คิด อาจารย์ ทำมาว่าเก็บหน้าแก้วถูกต้องนะ อันนี้สามศูนย์แปด หนึ่งแต้ม
สรุปแล้วแต้มร้อยสิบหน่วยหนึ่งแต้มนะครับเมื่องวดที่ผ่านมานี่
งวดนี้คืองวดวันที่ คืองวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
นี่
ตรงนี้ก็อย่าประมาทนะครับจะเลื่อนไปนี่
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
ไปนี่ ไปนี่ไปนี่นะครับ อาจารย์ให้ตรง
โอเคครับเดี๋ยวยังมีแต้มสิบหน่วยอีกนะอาจารย์ทำไว้ให้นะ แล้วก็จับคู่ไว้ด้วยครับคอยดูนะ
เป็นแบบนี้